ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับก็หลังจากที่หนึ่งทำคลิปนะครับเกี่ยวกับ Grab ไปนะครับหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับในช่วงเดือนนี้นะครับหลังจากที่ Grab เนี่ยปรับลดราคาลงไปจาก สี่สิบ ลงมาเหลือ ยี่สิบแปด บาทนะครับก็อาจจะมีปัญหานู่นนี่นั่นต่างๆไรเดอร์ไม่รับงานอะไรต่างๆมากมายนะครับวันนี้หนึ่งก็เลยจะมา เล่าให้ฟังนะครับว่าไอ้ราคา ยี่สิบแปด บาทเนี้ย มันเหมาะกับใครบ้างนะครับแล้วก็ที่หนึ่งรวบรวมมาเนี่ยที่หนึ่งคิดได้เนี่ยอันนี้มันเป็นความคิดเห็นของหนึ่งล้วนๆเลยนะครับว่า ยี่สิบแปดเนี่ย ยี่สิบแปด บาทเนี่ยมันเหมาะกับใครเพราะดูทีท่านะครับว่าบริษัทเนี่ยไม่น่าจะปรับเพิ่มขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็อาจจะมีโบนัสเนี่ยแต่ว่าโบนัสเนี่ยก็อาจจะหายไปในอนาคตนะครับอาจจะลดลงมานะครับเช่นตอนนี้แบบโบนัสสิบกว่าบาทเลยให้แบบราคาเท่าเดิมนะครับแต่เดี๋ยวก็ต้องลดลงไปนะครับก็เลยจะมาพูดว่า ยี่สิบแปด บาทเนี่ยเหมาะกับใครนะครับเพราะว่าดูอย่างที่หนึ่งบอกไปมันไม่น่าจะ เพิ่มให้เราแล้วแหละ ข้อแรกเลยนะครับยี่สิบแปด บาทเหมาะกับใครนะครับเหมาะกับผู้ที่ใช้รถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้านะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยต้นทุนในการเอ่อ ไอเนี่ยต่ำมากเลยนะครับรถไฟฟ้านะครับเพราะว่าเราไม่ได้เช่าเอ้ยครับไม่ได้เราไม่เช่าเราไม่ได้ซื้อมาขับนะครับเราเช่าของทาง Grab หรือว่าของทางแต่ละค่ายเนี่ยมาขับโดยเฉลี่ยเนี่ยคือวันละประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมก็เลยมันเหมาะกับเราผู้ใช้รถไฟฟ้าเพราะว่ารถไฟฟ้าที่เราเช่ามาขับ Delivery ต่างๆเนี่ยเราไม่ต้องเสียค่า maintenance ไม่ต้องเสียค่าอะไรเลยเสียแค่เช่ารายวันก็พอนะครับไม่ต้องเสียค่าน้ำมันนะครับมันก็เลยอาจจะเหมาะนะครับเพราะว่ามันลดต้นทุนในการ ในการวิ่งงานเนี่ยไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอย่างก่อนหน้านี้เราใช้รถของตัวเองวิ่งงานใช่ไหมครับถ้าเกิดเราใช้รถของตัวเองวิ่งงานเนี่ยค่าผ่อนรถ ค่าเช่ารายเออไม่ใช่ค่าเช่ารายวันค่าน้ำมันรายวันวันละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วแต่คนวิ่งมากวิ่งเยอะนะครับแล้วก็ยังไม่รวมค่าดูแลนะครับค่าดูแลบำรุงรถค่าเปลี่ยนยงเปลี่ยนยางอะไรต่างๆมากมายนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนรถไฟฟ้าเนี่ยถ้ายางรั่วเราอาจจะต้องเปลี่ยนเองนะครับผมนั่นแหละก็เลยอาจจะดูว่า ยี่สิบแปด บาทเนี่ยมันเหมาะกับผู้ใช้รถไฟฟ้านะครับเพราะว่าต้นทุนมันต่ำต้องบอกว่าต่ำเราแทบจะไม่ได้อะไรเสียแค่ค่าเช่ารายวันนั่นเองนะครับค่าวันละหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าบาทนั่นเองนะครับก็ไปดูแล้วกันนะครับมีหลายๆค่ายมันจะเป็นอีธานเอ่อ เอช เอ็ม แล้วก็ของอะไรนะบางจากป่ะสีสีเขียวๆอะไรหนึ่งจำชื่อไม่ได้แล้วแล้วก็เหมือนจะมีของ Grab นะครับของ Grab เองเนี่ยอันนี้หนึ่งไม่มีข้อมูลเลยนะครับว่าเช่าราคาเท่าไหร่นะครับลองคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับของทาง Grab ที่เป็นรถไฟฟ้าน่ะก็เลย ยี่สิบแปด บาทเนี้ยข้อแรกเลยนะครับเหมาะกับผู้ใช้รถไฟฟ้านะครับ ข้อที่สองนะครับยี่สิบแปด บาทนี้เหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับคนว่างงานนะครับคนว่างงานก็คือคนว่างงานจริงๆนะครับที่ไม่ได้มีงานอะไรทำหรือว่าแบบไม่ได้ทำงานไม่ได้อะไรแล้วก็แบบ หางานสมัครยากหรือว่าแบบงานยากเนี่ย มันก็เลยอาจจะตอบโจทย์กับคนว่างงานตรงนี้นะครับเพราะว่า อของทาง Grab เนี่ยไม่ได้ใช้ วุฒิการศึกษามาไม่ได้ใช้อะไรขอแค่คุณมีใบขับขี่มีรถเป็นของตัวเองหรือถ้าเกิดคุณไม่มีรถของตัวเองคุณก็เช่ารถไฟฟ้าแบบข้อแรกได้นะครับก็เลยอาจจะเหมาะสำหรับคนว่างงานนะครับผมคนว่างงานเนี่ยเหมาะนะครับ ข้อที่สามนะครับ นอกจากคนว่างงานแล้วนะครับผมก็ยังมีนักศึกษานะครับ นักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็คืออาจจะหารายได้เสริมนะครับ เพราะว่านักเรียนนักศึกษาเนี่ยต้องบอกว่า ไม่ได้มีภาระอะไรมากมายนะครับ ไม่ได้มีภาระต่างๆนะครับ ก็แค่อาจบางคนอาจจะหาวิ่งเงินค่าข้าวค่าขนม หรือว่าบางคนเนี่ยใช้รถที่รถมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วแบบบางคนผู้ปกครองนะครับ ให้รถมอเตอร์ไซค์ไว้วิ่งไปไปส่งไม่ใช่ไปส่งดิไปโรงเรียนไปมหาลัยไปอะไรต่างๆเนี่ย มีรถอยู่แล้ว ขอแค่อ่ะอยากจะหาเงินไว้เที่ยวไว้กินขนมกินข้าวก็อาจจะเหมาะนะครับ ยี่สิบแปด บาทนี้นะครับ อาจจะเหมาะกับนักเรียนนักศึกษาด้วยนะครับผมก็อย่างที่หนึ่งเคยบอกไปในช่วงแรกๆแล้วนะครับว่าเอ่อมันช่วยเป็นรายได้เสริมให้กับตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะไปถึงข้อสี่นะครับ ยี่สิบแปด บาทเนี่ยเหมาะกับใครใช่ไหมเหมาะกับคนที่ทำงานพาร์ทไทม์หรือว่าอยากหางานพาร์ทไทม์ทำนั่นเองนะครับ ยี่สิบแปด บาทนี้ มันก็อาจจะยังดีกว่าเขาเรียกว่ายังดีกว่าเราไปหางานพาร์ทไทม์อื่นๆทำนะครับ เพราะว่างานพาร์ทไทม์อื่นๆทำเนี่ยมันสมัครยากสมัครยากนะหนึ่งรู้สึกว่าตอนหนึ่งอายุสิบแปด สิบเก้าเนี่ยหนึ่งอยากหางานพาร์ทไทม์ทำใช่ไหมแต่ว่ามันต้อง มีอะไรต้องไปสมัครนู่นนี่นะมีเอกสารรับรองบางคนเนี่ยไม่มีความรู้แต่แค่เปิดอินเทอร์เน็ตแล้วอยากเออหางานพาร์ทไทม์มี Delivery เนี่ยก็เลยอาจจะเหมาะกับ กลุ่มนี้นะครับกลุ่มที่อยากหางานพาร์ทไทม์นะครับซึ่งถ้าเกิดชั่วโมงนึงเนี่ยเราได้สามงานนะครับสองถึงสามงานขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะได้รายได้เนี่ยมากกว่าชั่วโมงการทำงานพาร์ทไทม์ทั่วๆไปแล้วนะครับถ้าเกิดเราโชคดีหน่อยนะครับแต่ว่าคุ้มไม่คุ้มเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาบวกกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับและข้อสุดท้ายเลยนะครับผมยี่สิบแปดบาทนี้นะครับเหมาะกับใครใช่ไหมครับเหมาะกับคนที่ไม่มีภาระ คนที่อยากจะวิ่งแบบวิ่งแบบชิลๆไม่มีภาระอะไรมากมายนะครับอยากจะวิ่งขับรถเล่นนะครับแล้วก็ได้ค่าขนมไปด้วยได้ค่าอะไรไปด้วยเนี่ยยี่สิบแปดบาทนี้ก็เลยอาจจะเหมาะกับคนที่ไม่มีภาระเลยนะครับเพราะว่า คนที่มีภาระเนี่ยหนึ่งรู้สึกว่าถ้าเราวิ่งเต็มวันเนี่ยมัน มันเหนื่อยเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับรายได้อาจจะแบบได้เท่าเดิมหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ทราบนะครับบางคนเนี่ยอาจจะได้เท่าเดิมนะแต่บางแต่ยี่สิบแปดบาทเนี่ยถ้าได้เท่าเดิมเนี่ยคุณต้องวิ่งสิบสอง สิบสามชั่วโมงนะวิ่งงานเยอะกว่าเดิมนะครับผมอยากได้วันละแปด เก้าร้อยพันหนึ่งเนี่ยต้องวิ่งสิบสอง สิบสามชั่วโมงเลยนะครับก็เลยอาจจะเป็นการที่แบบเหมาะกับคนที่ไม่มีภาระนะครับไม่มีภาระต่างๆมากวนใจนะครับไม่ต้องรีบทำยอดไม่ต้องรีบทำอะไรเงี้ยก็อาจจะเหมาะนะครับยี่สิบแปดบาทนะเหมาะกับคน ไม่มีภาระนั่นเองนะครับก็นั่นแหละครับผมก็สิ่งที่หนึ่งรวบรวมมานะครับสำหรับ ห้าข้อนั่นเองนะครับสำหรับว่ายี่สิบแปดบาทนี้เนี่ยเหมาะกับใครนะครับแต่ถามหนึ่งนะครับว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับในการที่จะมาวิ่งอย่างที่บอกไปหลายๆคลิปครับมันไม่คุ้มหรอกแต่ถ้าเกิดยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบาทนี้นะครับยังมีคนที่จะวิ่งงานได้อยู่เนี่ยค่ายต่อไปนะครับเตรียมตัวได้เลยนะครับค่ายอื่นๆนะครับเพราะว่าอ่ะเราเปิดหัวมาแล้วนี่ยี่สิบแปดบาทยังมีคนวิ่งเตรียมเลยคนที่ย้ายจาก Grab ไปวิ่งค่ายอื่นคนที่ย้ายจาก Grab ไปวิ่งค่ายนู้นค่ายนี้ ไลน์ แมน วิ่งโรบินฮูดวิ่งอะไรเงี้ยหนึ่งว่าอนาคตเนี่ยถ้าเขาเห็นทาง Grab ทำได้เนี่ย มันก็จะทำให้รายได้ Delivery เนี่ยลดลงไปมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับผมก็วันนี้หนึ่งมีเรื่องมาเล่ามาแชร์เพียงเท่านี้นะครับและเพื่อนๆไหนมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับหนึ่งอ่านทุกคอมเมนต์แหละแต่ว่าอาจจะตอบไม่หมดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครสงสัยนะครับว่าทำไมพี่หนึ่งไม่ได้ทำคลิป Food Panda เลย Food Panda ก็ราคาไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งไม่ได้มีข้อมูลด้าน Food Panda นะครับแล้วก็ พื้นที่ที่หนึ่งอยู่เนี่ย หนองจอกนะครับเขาไม่มี Food Panda ให้วิ่งนั่นเองนะครับก็เลยแบบไม่ได้มีข้อมูลในการที่จะวิ่งงาน Food Panda หรือว่าข้อมูลต่างๆมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะครับตอนนี้ก็จะมีแค่ Grab Line Man Robinhood แล้วก็ Shopee แค่นั้นเองนะครับ Food Panda เนี่ยหนึ่งไม่ได้วิ่งมาหลายปีแล้วทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนั่นเองนะครับผมก็ ตอบไว้นะครับสำหรับคนที่สงสัยนะครับส่วนตอนนี้ Line Man นะครับ Line Man ก็อาจจะเจอปัญหาคล้ายๆ Grab นะครับก็ราคายังไม่ลดแต่ว่าอาจจะไปรับงานไกลนะครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนเป็นระบบยิงงานนั่นเองนะครับส่วน Robinhood หลายคนถามนะครับว่าอนาคตมีการจะจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบเป็นระบบยิงงานไหมนะครับหนึ่งบอกได้คำเดียวนะครับว่าอาจจะมีนะครับอาจจะมีนะครับแต่ไม่รู้ว่าเร็วหรือนานแค่ไหนนั่นเองนะครับก็วันนี้ สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ